ท่านได้กล่าวไว้นะว่า การเผยแผ่พุทธศาสนาการแสดงอะไรก็ตาม มีทั้งศาสตร์และศิลป์ไม่ว่าจะเป็นการบริหารงาน ไม่ว่าจะการเผยแผ่ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา มันมีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการบริหารในการกระทำนั้นๆทั้งสิ้น พระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะพระเจ้าก็เช่นเดียวกัน ก็ที่ใช้หลัก นี่แหละครับบุกบ้านใหญ่ ก็คือไปหาชฎิลสามพี่น้องก่อนเลย เพราะอะไรมีบริวารเยอะ ใช้คนเป็นคนที่เป็นทั้งหมดนั้นก็คือต้องมีความรู้ หรือว่ามีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการที่จะต้องใช้คน สาม มีหลักการเน้นหลักการเน้นหลักการก็คือ เขาเรียกว่าต้องมีแบบแผน ในการที่จะไปเผยแผ่เราไปดูเลยครับ หลักการ อะไรนะ หลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหก ใช่ไหมนั่นคือโอวาทปาติโมกข์เนี่ยคือแผนในการเผยแผ่พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า เป็นแผนที่มั่นคงด้วย ถ้าเราเอาแบบนี้ไปนะครับ เราไปเผยแผ่นะ สามารถสำเร็จได้ แล้วก็ทำให้เกิด เรียกว่าไม่เหนื่อยตัวเราเพราะเราเลยครับ เรามีแผนแล้วมีแผน นะครับพอมีแผนเสร็จแล้วนะครับมีหลักการ ใช่ไหมครับเน้นหลักการเสร็จ วางฐานให้มั่นคง ให้เราให้มั่นคงไว้แล้ว เรื่องอะไรครับ การบรรอุปัชฌาย์อุปสมบทไง การอุปัชฌาย์และอุปสมบทนี่แหละพระพุทธเจ้าวางหลักฐานเรียกว่าฐานอันมั่นคงในทางพุทธศาสนา เพราะการที่จะเผยแผ่ผ่าน ตรงนี้มาก่อนเช่นการบวช ต้องบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นพระมา เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ก็คือ หลักในการเผยแผ่เรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า นะครับ เมื่อมีฐานมั่นคงเนี่ย เราได้คิดก็เลยเราได้รู้เลยว่า พระพุทธศาสนาของเราจะเกิดความมั่นคงได้ สุดท้าย เมื่อมีการหลักฐานมั่นคงเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ท่านต้องมีคนอุปถัมภ์ ใช่ไหม ในครั้งพุทธศาสนาครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าแม้แต่หลังพุทธกาลมาแล้วเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าการเผยแผ่ก็ดี การทำงานในทางพุทธศาสนาของคณะสงฆ์ก็ดี จะมีผู้อุปถัมภ์แม้ในขณะที่พระพุทธเจ้ามี ชีวิตอยู่ก็มีผู้อุปถัมภ์ อนาถบิณฑิกเศรษฐีพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าชาติศัตรู นางวิสาขามอุบาสิกา